สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณกับผมพี่นายครับ
และแพรค่ะ คืนนี้เรากลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าสุดหลอนอีกเรื่องหนึ่ง ที่ทั้งน่ากลัว น่าคิด และเต็มไปด้วยเงื่อนงำ
ใช่ครับ แล้วต้องบอกเลยว่าเรื่องคืนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าผีธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่สอดแทรกอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่าแค่วิญญาณหลอกหลอนครับ
แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจมากๆแล้วค่ะ เงาทรัพย์ใต้ดิน วิญญาณเฝ้าสมบัติ พอได้ยินคำว่าเงากับสมบัติ พร้อมกันแพ้นี่ใจไม่ดีเลยค่ะพี่นายมันฟังดูเหมือนอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืด และไม่ควรถูกขุดขึ้นมาเลย
นั่นแหละครับ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของแค่ผีออกมาหลอกคน แต่อยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนถูกเลือกให้อยู่กับมันไปตลอดกาล
อุ๊ยขนลุกเลยค่ะพี่นายงั้นเรามาเริ่มต้นเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ พี่นายตัวละครหลักคือใครคะ
ตัวเอกของเรื่องนี้ชื่อพัดครับ เป็นช่างรับเหมาหรือถอนอาคาร เขาได้รับงานให้ไปเคลียร์โกดังไม้หลังหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลมากๆ กลางป่าแถวภาคเหนือ เจ้าของที่ดินบอกว่าอยากปรับพื้นที่ทำโครงการใหม่ แต่พอพัดกับทีมเข้าไป เขากลับพบว่าใต้โกดังนั้นมีโพรงลึกซ่อนอยู่
ฟังดูเหมือนจะเจอแค่ห้องเก็บของใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันแค่นั้นก็คงไม่กลายมาเป็นเรื่องในรายการของเราแน่
แน่นอนครับ เพราะสิ่งที่อยู่ใต้โกดังนั้น มันไม่ใช่แค่ของเก่า แต่มันคือห้องลับที่เหมือนกับถูกฝังกลบไว้โดยจงใจ พัดกับเพื่อนคนงานของเขาเจอกล่องไม้เก่าๆซุกอยู่ในพื้น แล้วที่น่ากลัวก็คือ กล่องพวกนั้นไม่ใช่ของวางทิ้งธรรมดา แต่มันมีเหรียญทองโบราณอยู่ข้างใน และยังมีร่องรอยของคราบเลือดแห้งๆอยู่บนขอบกล่องด้วย
ๆ โอ้โห แล้วพวกเขาเอาเหรียญนั้นไปไหมคะ หรือทิ้งไว้
แน่นอนว่าเอาครับพี่แพร เพราะทองก็คือทอง พัดยังไม่รู้หรอกว่าเหรียญพวกนั้นมาพร้อมคำสาป
คำสาปของเหรียญทองใช่ไหมคะ นี่แพรเคยฟังนะ บางตำนานไทยก็มีพวกผีเฝ้าทอง หรือวิญญาณที่ถูกบังคับให้ปกป้องสมบัติ
ใช่เลยครับ แล้วในเรื่องนี้วิญญาณที่เฝ้าสมบัติคือ นายทหารสมัยสงครามอินโดจีน ซึ่งเคยเก็บซ่อนทองไว้ในโกดังนี้ตอนถอนทัพ แล้วก็เสียชีวิตอย่างไม่รู้สาเหตุ ไม่มีใครเอาศพออกมา
เงียบหายไปพร้อมสมบัติเลยแล้วตอนนั้นมีใครรู้เรื่องไหมคะ
มีบันทึกของชาวบ้านเล็กๆครับ ว่าหลังสงครามจบ เคยได้ยินเสียงในดิน คล้ายเสียงเดินลากเท้า หรือเสียงขูดไม้ตลอดเวลา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป จนโกดังร้างมาหลายสิบปี
คือแค่ฟังเสียงยังหลอนเลยนะคะพี่นาย และพอพัดเอาเหรียญทองขึ้นมา เหตุการณ์เริ่มเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หลังจากพัดเก็บเหรียญมา เสียงก็เริ่มดังขึ้นทุกคืน ทั้งเสียงลากโช่ เสียงคนเดินในพื้นที่ที่ไม่มีใครอยู่ และบางที เงาของพัดเองก็ขยับต่างจากตัวเขา
โอ้ยขนลุกเลยค่ะ แค่จินตนาการว่ามีเงาเดินตามอยู่ด้านหลังที่ไม่ใช่ของตัวเอง แพ้ว่าไม่กล้านอนแล้วคืนนี้
พอฝนเข้ามาร่วมทีมในช่วงหลัง เธอคือนักศึกษาโบราณคดีที่ถูกส่งมาช่วยตรวจสอบเหรียญ เธอก็เริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ไม่ใช่แค่พลังงานแบบลี้ลับธรรมดานะครับ แต่เหมือนกับว่าเงาอ่ะ มันมีเจตนาของมันเอง
เจตนา แบบเลือกใครสักคนหรือวางแผนอะไรบางอย่าง
ใช่ครับ แพรคิดดูนะ เงามันไม่ทำร้ายทุกคน มันเลือกคน แล้วดูเหมือนว่ามันจะสนใจพัดเป็นพิเศษ
หรือเพราะพัดเป็นคนเอาเหรียญออกจากกล่องคนแรกเหรอคะ
ก็อาจจะใช่ หรืออีกเหตุผลที่ลึกกว่านั้นคือ พัดอาจจะเป็นคนที่มีเงาในใจอยู่แล้ว เงาเฝ้าสมบัติก็เลยเชื่อมกับเขาได้ง่ายกว่า
โอ้โห แบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผีแล้วค่ะพี่นาย มันคือเรื่องจิตวิทยาเลยนะ คนที่มีบาดแผลในใจอาจกลายเป็นจุดอ่อนที่ผีใช้เข้ามาเกาะได้ง่าย
พอเรื่องมันเริ่มบานปลาย พัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ กลายเป็นคนเงียบ พูดน้อย แล้วสุดท้ายก็เริ่มได้ยินเสียงเรียกจากใต้ดิน ทั้งที่ไม่มีใครได้ยิน
แล้วฝนล่ะคะ เธอพยายามช่วยพัดยังไง
ฝนพยายามหาทางปลดคำสาป พยายามหาวิธีฝังเหรียญคืน แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เหรียญก็กลับมาหาเธอทุกครั้ง เหมือนมันเลือกเธอเป็นผู้แบกรับต่อจากพัด
สุดท้ายมันกลายเป็นพันธะต่อเนื่องใช่ไหมคะพี่นาย
ใช่ครับ คำสาปไม่ได้หาย มันแค่เปลี่ยนเจ้าของ เหมือนการส่งต่อเงา เธอกลายเป็นผู้ค้ำจุนโดยไม่ตั้งใจ
แพรรู้สึกเหมือนเรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่ความหลอนแล้วค่ะ มันเศร้าด้วยนะคะ คนที่ไม่ได้อยากข้องเกี่ยว กลับต้องเป็นคนที่ถูกเลือกเพราะความบังเอิญ
นั่นแหละครับคือความน่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผี แต่เป็นการไม่มีทางเลือก และการต้องอยู่กับบางอย่างที่ไม่มีวันปล่อยคุณไป
ถ้าใครอยากฟังเรื่องเต็ม พร้อมบรรยากาศการเล่าหลอนแบบจัดเต็มนะคะ กดฟังได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่จากเสียงกระซิบของวิญญาณ
คืนนี้ หลับตาให้ดีนะคะ ถ้าเงาที่ปลายเตียงมันขยับ อย่าหันไปมอง
สวัสดีครับ